ถือว่าเป็นวันแรกในรอบ ห้า เดือนที่การประชุมคณะรัฐมนตรีกลับเข้าสู่ภาวะปกติ โดยมีวาระสำคัญที่ต้องจับตานั่นก็คือเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่น คุณเพ็ญพันธ์แหลมหลวงมีรายงานเข้ามาเชิญค่ะ
ค่ะบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลกลับมาคึกคักอีกรอบนะคะหลังจากที่มีมาตรการผ่อนคลายให้สื่อมวลชนนั้นสามารถเข้ามาปฏิบัติงานภายในทำเนียบรัฐบาลได้ค่ะและวันนี้นะคะก็เป็นการประชุมครม.แบบเต็มคณะหลังจากที่มีการประชุมระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์มายาวนานห้าเดือนนะคะสำหรับวาระนะคะที่น่าติดตามในวันนี้ก็คือเรื่องของกระทรวงมหาดไทยจะเสนอให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นสามประเภทด้วยกันนะคะขณะเดียวกันค่ะทางกระทรวงแรงงานเองนะคะเตรียมที่จะเยียวยานะคะมสามสิบสามให้อีก สองพันห้าร้อย บาทในระลอกสองค่ะ การประชุมครม.วันนี้นะคะประชุมที่ตึกสันติไมตรีหลังนอกครั้งแรกในรอบห้าเดือนนะคะที่พบกันแบบครบองค์ประชุมต้องปฏิบัติตามหลักการเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะโดยมีกำหนดให้รัฐมนตรีทุกคนลดจำนวนผู้ติดตามลงเหลือหนึ่งคนนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมนะคะวันนี้ใส่เสื้อสีม่วงสีหน้าเรียบเฉยค่ะพูดคุยหารือนอกรอบกับพลเอกอนุพงษ์และพลเอกประวิตรก่อนเข้าประชุมครม.ทั้งนี้นะคะวาระที่ต้องติดตามที่สำคัญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเตรียมเสนอครม.พิจารณาให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามประเภทได้แก่องค์กรบริหารส่วนตำบลกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาซึ่งทั้งหมดนะคะก็จะครบวาระการดำรงตำแหน่งทั่วประเทศในเดือน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะนอกจากนี้นะคะกระทรวงแรงงานเสนอมาตรการเยียวยาแรงงานผู้ประกันตนมสามสิบสามพื้นที่แดงเข้มสิบสามจังหวัดรอบสองอีกคนละ สองพันห้าร้อย บาทด้วยนะคะส่วนประเด็นการเมืองที่ยังระอุในพรรคพลังประชารัฐหัวหน้าพรรคนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบอกว่าสถานการณ์ภายในพรรคพลังประชารัฐเรียบร้อยดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงส่วนเรื่องของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็เลขาของพรรคนั้นอนาคตจะแจ่มใสหรือไม่ผู้สื่อข่าวถามแบบนี้ค่ะพลเอกประวิตรบอกว่าเรียบร้อยนะคะโดยนายกรัฐมนตรีบอกแล้วนะคะว่าจะไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีซึ่งก็ต้องเชื่อท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็พูดถึงเรื่องของการเตรียมที่จะยุบสบคนะคะก็บอกนะคะว่ากระทรวงสาธารณสุขนั้นพร้อมที่จะรับมือนะคะการแพร่ระบาดของโควิดหลังจากนี้หากมีการยุบสบคจริงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบค่ะ